มันเล็กมากอะ
อ้าวเดี๋ยวสั่งถ้วยใหญ่ก็บอกว่าไม่เอา
ถ้วยใหญ่ไม่อร่อยนะ
เออพอสั่งถ้วยเล็กก็บอกถ้วยเล็ก คนเรื่องมากคนที่โลก ไม่พอกินหรอก
อันนี้ชื่อชื่อปอน
ลูกใครนะที่อยู่ ที่อยู่
เขาไม่ได้สั่ง
อ๋อเหรอ
ลูกเลย อันนี้มันกินคำเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เอาจริงนะถ้าไม่ได้ย้ายมาที่
ไม่หมด
ไม่เข้าใจว่า balance
สามคำสองคำหมด หมดไปแล้ว หันถ้วยก็ไม่เห็นบะหมี่เลย
ผมเนี่ยผมมันเหนื่อยใจเรื่องนี้ผมก็เลย
บอกว่าอายุ
เราเขาไม่รู้มันกล้อง กล้องมันอยู่ทางนี้
ข่าวบอกนี้ เฮ้ย
มึงรู้ได้ไงดีกว่าเออ สุดยอดเลยสายข่าวคุณนี่แม่ง บางทีเราพูดอะไรไม่ออก
ผมว่า
ขนมนี้อร่อย
เปิด
ทุกคน ใส่เกี๊ยว
แต่ที่ผมอยู่นะ เข้ามาตอนที่อยู่จีนนะ
อ๋อเหรออยู่คุณอยู่ที่มาก่อน
ยาวเลยใครมาช้า นี่เล็กยาว
เอาไปเลยเอาไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมผมมี
อะไรแพ้ประเด็นประเด็นตอนนี้คือ มันไม่มีอะไร
ทีวีไม่มีอะไรเลย
แล้วเอาแล้วคือไปขายไหม